สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้นะฮะผมจะมาบอกเทคนิค ง่ายๆสำหรับพ่อบ้านนะครับ หรือ ช่าง มือใหม่ที่ต่อไฟไม่เป็นนะครับผมนะ จะมาบอกนะครับผมนะ ผมว่าถ้า ได้ดูคลิปของช่างแขกนี่สามารถต่อเองได้เลย ไม่ต้องไปง้อช่างเลยครับผมนะครับ ก็มาดูกันเลยครับผมนะ ก่อนที่ไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะฮะดูเรามีปลั๊กแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเราจะไปเพิ่ม สวิตช์ห่างออกไปประมาณสัก5 เมตร 10 เมตรก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ผมทำใกล้ๆให้ดูเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ นี่ครับผม เรามีปลั๊กแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเราก็จะ ไปต่อพ่วง เพื่อไปดึงไฟจากนี้มาใช้สวิตช์นะครับดึงยังไงนะครับหรือจะใช้สายแบบไหน ไปต่อตรงจุดไหนดีนะครับผมนะนี่ครับ ผมจะใช้สายเป็น สายของ สายเวฟนะฮะหรือจะเป็นสาย TSW แล้วแต่นะอันนี้ผมใช้สายเวฟแต่ผมปอกออกมานะครับนะ แล้วก็เป็น2 คูณ 1.5 นะขนาดเนาะที่จะไปต่อแสงสว่างนะครับนี่ อันดับแรกนะครับเราก็เข้าไปเลยนะครับนี่เราจะเอาเข้าไปที่ ปลั๊กตัวนี้นะ ก่อนที่ทำงานทุกครั้งฮะ ต้องเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ นะเพื่อความปลอดภัยนะผมนะนี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ เอาอันนี้เข้าไปเลยครับผมนะนี่ เอาสายนะครับเพื่อจะไปต่อพ่วงดึงมาใช้ที่สวิตช์เนาะ ครับ ปกตินะต้องเดินสายเรียบร้อยก่อนแล้วไปจ้ำที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรนะอันนี้ผมทำให้ มันระยะสั้นนะทำให้ท่านดูเนาะ เอาแบบไหนก็ได้นะครับผมนะตามสะดวกนะครับผม นี่สายสีฟ้าเนี่ยผมชี้ดูสายสีฟ้านี่เป็น neutral นะครับเป็น สาย neutral นะเสียบเข้าไปเลยนี่สีฟ้าครับ แล้วก็ล็อกครับ สาย neutral นี่คือสายไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจเนาะ คือสาย N กันแล้วกันเนาะ สาย L นะครับสาย L คือสายมีไฟนะครับนี่ เสียบเข้าที่สายสีน้ำตาลเลยสายมีไฟครับ ดูขนาดนี้แล้วนะครับผมว่าพ่อบ้านนี่หมูเลยครับ หมูเลยครับทำแบบหมูหมูเลย ดึงมาเลยครับนี่ แล้วก็ ล็อกให้เรียบร้อยเนี่ยครับ เบรกเกอร์นี่ยังปิดอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับเบรกเกอร์เนาะนี่ ต่อพ่วงมาเรียบร้อยนะอันนี้สมมุติว่ามันเป็น10 เมตรกันแล้วกันนะครับนี่ ต่อให้ท่านเห็นนะครับ นี่ครับผมเราก็มีหน้ากากนะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับแล้วก็มี บล็อกแบบนี้ครับผมบล็อก2 คูณ 4นะครับเพื่อจะมาเก็บสายให้เรียบร้อยเนาะนี่ครับ เราก็ นี่ครับเอาตัวนี้เข้าเลยครับนี่สมมติว่ามันอยู่ใกล้กันนี่ครับเอาแบบนี้เลยใกล้กันมองเห็นเนาะ มันจะมองเห็นชัดครับนี่ เอาเข้ามาในกล่องแบบนี้ครับ เข้ามาในกล่องเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วนะครับ <coughs> สายสีฟ้าเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับสวิตช์เราก็เอามาเข้าตัวนี้เลยครับเราเข้าตัวนี้เลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราจะเอาใช้ สายลายสายที่มีไฟนะเข้าตูดของสวิตช์เนาะที่เข้าตรงนี้นะ ด้านนี้ครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบแล้วก็ล็อกเลยครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม อันนี้เรียบร้อยนะครับผมนี่ ร้อยเนาะนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ สายจากหลอดนะครับ คุณจะใช้หลอด LED นะครับหรือตะเกียบหรือจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์อะไรได้หมดนะทุกอย่างนะ ใช้ได้หมดครับต่อวงจรเหมือนกันหมดครับนี่มันมีมา2เส้นเองนะครับนี่ไม่ยากนะผมนะ นี่มา2เส้นนะดึงมาจากฝ้า2เส้นเนาะ เสร็จแล้วนะครับคุณเอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นไม่ต้องเลือกนะครับ บางทีหลอดจะเป็นสีแดงสีขาวสีอะไรแล้วแต่นะไม่จำเป็นครับใส่ได้หมดครับ พันที่มาที่นิวตันนะครับเส้นสีฟ้าเนาะ เสร็จแล้วคุณก็ พันให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ครีม เรียบร้อยให้ แน่นหนานะครับ ทำให้เรียบร้อยครับผม ผมว่าพ่อบ้าน ทำดีๆนะครับเป็นอาชีพได้เลยครับผมนะ นี่ครับดูดีครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็กดเข้าไปในรางในกล่องนี้ครับนี่ในกล่องเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วนะครับมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่งนะครับนี่เส้นหนึ่งนะ เราก็มาใส่ที่หัวสวิตช์นี่เลยครับนี่ไม่ยากนี่ หัวนี่เลย กดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับ กดเข้าไปเลย ครับ อันนี้ไม่ต้องไล่สายนะครับผมทำช้านะฮะไม่ต้องไล่สายนะครับผม ล็อกกันเลยครับผมนี่ล็อกเลย หรือจะไล่สักหน่อยก็ได้ครับบางทีมือบังนะฮะ นี่ครับดึงให้เรียบร้อยเนาะ นี่ครับผม นี่ครับเราพ่วงจากตัวนี้มานะฮะนี่ดึงมา2เส้นเนาะเป็นนิวตันกับลายอย่างละเส้นนะครับ เอาลายเข้าที่ตูดสวิตช์ตัวนี้เนาะนี่ครับ ครับแล้วก็สายสีฟ้านะพันเข้า สายสีฟ้านิวตันเนาะพันเข้า เส้นใดเส้นหนึ่งของหลอดนะครับแล้วอีกเส้นใดเส้นหนึ่งของหลอดมาเข้าที่หัวสวิตช์นี่จบเลยครับนี่คือการเพิ่มจุดสวิตช์เนาะ สวิตช์เดี่ยวครับเพิ่มจุดสวิตช์นะครับนี่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมนะ คุณก็ ล็อกให้เรียบร้อยก็ได้นะครับนี่แต่ผมทำให้ดูเฉยไม่ต้องล็อกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยเนาะ ปิดฝาก็ได้เรียบร้อย นะครับเรามาเปิดเบรกเกอร์แล้วผมนะ อันดับแรกนะครับ เราก็เช็คไฟก่อนครับผม เรามีไขควงแค่อันเดียวเอง เราเช็คไฟเลยนะครับ นี่ อันนี้ด้านล่างไม่มีไฟเป็นนิวตันเนาะนะครับ เสร็จแล้วที่นี่เราก็มาดูที่สวิตช์เลยครับผมนะ เราไม่ต้องไปเช็คไฟนะครับ เราแค่มาเปิดครับ นี่ครับผม นี่ครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะ พ่อบ้านนะครับ ก็สามารถทำเองได้ครับผมนะ นี่นะครับ ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย และไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แล้วผมขออย่างไม่ต้องไปถามช่างนะฮะ นี่ครับผมมาดูคลิปของช่างแขกได้เลยนะครับ ช่างแขกนี่ทำให้ได้ดูแบบทำช้าๆนะครับ ให้เข้าใจนะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะครับ คลิปหน้าผมจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ท่านได้ดูเนาะ ถ้าจะให้ทำคลิปอะไรนะฮะนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปเนาะนะครับ เพื่อผมจะได้รู้นะครับ แต่ว่าบางทีก็เอาคนละอย่างบางทีผมก็ทำไม่ทันนะฮะว่าผมว่าเอาแบบเหมือนกันแบบจะให้ทำอะไรนะหลายๆคนเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับให้ดูหลายๆคนนะทีเดียวเนาะ5 คน 10 คนเงี้ยได้อยู่นะครับ แต่บางทีคนนี้เอาอย่างนี้คนนี้เอาอย่างนี้นะผมก็ทำไม่ทันบางทีก็ลืมนะแบบนี้เนาะนะครับผมนะไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะ ไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ